สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวนะครับ ชุดนอนนาอเนกประสงค์ ครับ หนึ่งพัน วัตต์นะครับผม นี่ครับ แบตเตอรี่รถยนต์มือสองนะครับ ใช้อะไรได้บ้างดูนะครับ ตอนนี้เรา ตอนนี้เวลาเจ็ดโมงนะครับ เจ็ดโมงเช้าแดดอ่อนๆนี่นะครับ แผงตากแดดอยู่นี่ ครับ ดูตัวแรกนะครับ สว่าน นี่สว่านนะครับ สว่านนะครับ ตัวนี้เป็นสว่าน มาเทคนะครับ สี่ร้อยสามสิบ วัตต์ใช้ได้นะครับ ต่อไปมาดูลูกหมู นะครับ สว่านหินเจียของสแตนเล่นะครับ สแตนเล่ดูครับ ใช้ได้นะครับ นี่ครับ ลูกค้าสามารถเอาแบตเตอรี่รถยนต์มาใช้ได้นะครับ ต่อไปทีวีครับผม เป็นทีวี ทีวีซิงเกอร์นะครับ ซิงเกอร์ น่าจะเป็น ยี่สิบสี่ นิ้ว เปิด ใช้ได้ครับ แต่ว่าเพียงแต่ว่า เราไม่มีไอ้ สายสัญญาณนะครับ อันนี้มาทดลองให้ดูเฉยๆนะครับ นี่ครับชุดนอนนาโซลาร์เซลล์ หนึ่งพัน วัตต์นะครับ ใช้กับแบตเตอรี่รถยนต์ได้เลย แต่เดี๋ยวผมแถมแบตอันนี้ให้ นะครับ กับหลอดไฟนะครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับ